ผมประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้ต้องถ่าย ทางหน้าท้องและฟอกไตรักษาไม่ได้เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับรู้สึกตัวเองไร้ประโยชน์อยากตายไม่มีกำลังใจเลย อาจารย์พอแนะนำอะไรสู้ชีวิต ได้บ้างครับสติ เราต้องฝึกมีสติ กำลังใจไม่ต้องไปหาแค่มีสติเพียงพอแล้ว เราจะลำบากลำบนยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยเรายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย เราต้องทำให้ตัวเองมีความมั่นใจในการตายในครั้งนี้ว่าจะตายอย่างมีคุณค่า จะตายแล้วไม่ต้องหวนกลับมาประสบความสำเร็จไม่ต้องหวนกลับมาประสบอุบัติเหตุแบบนี้อีก ถ้าเรายังตายแล้วยังกลับมาเกิดอีกเราก็ยังมีโอกาสในการประสบอุบัติเหตุแล้วต้องขับถ่ายทางหน้าท้อง คำถามคือเรา ต้องศึกษาหลักคำสอนเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่มีสติสัมปชัญญะพิจารณาวันนี้ การเกิดมันเป็นทุกข์ขนาดไหน เวลาเกิดมา